จังหวะนี่
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาชมงัวงามของพ่อใหญ่น้อย อยู่บ้านหัวนา ตำบลหัวกุง อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ งัวงามลาวนะครับ งัวสีแดง สวัสดีครับใหญ่น้อย
ครับผม
ขออนุญาตชมงัวหน่อยเด้อ
เชิญครับ
<laughs> งัวตัวนี้เขาเอิ้นงัวพันธุ์หยังใหญ่น้อยนี่ ไทยกลางคือมันหยัง
ไทยผสมบราซิลติ
ไทยผสมบราซิล
ไทยผสมบรามัน แต่ลูกในท้องเป็นบรามัน
อันนี้เป็นงัวกันโบดบ่นี่ ครบสูตรบ่ หูดำ ปากดำ
เครื่องดำครบ
เครื่องดำครบบ่ เครื่องดำครบเนาะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ใหญ่น้อยนี่
ฮะ
สูงประมาณเท่าไหร่สูง
ลูกอยู่ในท้อง
สูง ความสูง ความสูงของงัวนี่แหม
140
140 บวก
143 นี่ละ
เออ 140 บวกครับ ท้องน่ะจักเดือนแล้ว
4 เดือน 20 มื้อ
4 เดือนนี่พ่อได้ก่อ 4 เดือน 20 มื้อครับ พ่อ
KF31
KF31 ท้องใหญ่แล้วครับ หางกัดเหยียบลากดิน ท้องใหญ่อีกเป่งขนาด 4 เดือนกว่าเด้อครับ 4 เดือนกว่า เอาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งถ่าย ของกระดำนะครับ
นิสัยดีโพด
งัวบุตร นิสัยดีแล้วว่า เมาจักบาทก็เมาซื้อมา
อัน
เมา
1,200
พัน <laughs> พัน ราคาเมาก็หลายบาทด้วย แต่ราคาเมา
ค่าเมาก็เทิงตกไป เออ หน่อยแล้ว
ค่าทั้งค่าเมาทั้งค่าเซิงนะครับ พี่น้องเบิ่งครับนี่ บ่ทันได้กันตรวจดอกครับ แต่ว่าเบิ่งลักษณะมันสิมันแท้ล่ะนี่
มาแล้วเซิงแล้ว ครับ มีใบพร้อม
ครับผม ใหญ่ครับ สูง 140 บวกครับ เธอเลยเลย ครับ สะท้อนแสงบ่เนาะ พี่น้องเบิ่งครับ ถ้าเราอยากขาย สิถามราคาให้ เพิ่นเอามาล่าม ยามเช้ายามแลง สิมันไปไสอีกหั่นบัดนี้
ย่างหากินหญ้ามันย่างหากินอยู่
เดี๋ยวมันเข้าฮ่มนั้น มันบ่เห็นนี่ เข้าฮ่ม พอแล้วลูก พอแล้ว มากินหั่นนี่ บ่ต้องย่างเบิดใส่กล้องดอก
งัวตื่นกล้อง
<laughs>
ขนาดเมาเหยียบกินเหยียบไปอยู่ดิ
เออ นี่แหละครับ ท้อง 4 เดือนกว่าครับ เกือบเข้า 5 เดือน พ่อ KF31
ให้มันหากินหญ้าว่า
น้อยๆ ขายบ่เนี่ย
โอ้ ราคาถืกกันขาย
ขายเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่
ราคากันบ่เอาเงิน 60,000
60,000 ลดได้อีกบ่นี่
ลด ยอมนางโพดบ่
บ่ลดแม่นบ่ เอา 60,000 เลย
แต่สิมีค่ารถอยู่ดอก
เออ มีค่ารถ ลดได้เล็กน้อยเนาะ เปิดได้ 60,000 ครับ ลดได้เล็กน้อย พอได้ค่ารถ <laughs> เหมือนหาค่ารถเขา 5,000 ได้จั่งใด เฮ้ย มันไปไกลเด้ มากินแม่หญ้างามก็กินแม่ลูก ที่ย่างไปไสอีกเด้อนี่ เอาไปใส่หญ้างามมาได้ก็สิไปติเด้อนี่ กำลังเบิ่งอยู่ มา ให้ชมนั่นนี่ นี่แหละครับ เราที่ขายอยู่ครับ 60,000 บาท ท้องละ 4 เดือนกว่า มีใบครับ KF31 มีใบมีหลอดให้พี่ให้น้อง ผู้ใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่พ่อใหญ่น้อย บ้านหัวนา ตำบลกกกุง อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับ พ่อใหญ่น้อยมีเบอร์โทรบ่
ฮะ
เบอร์โทรจำได้บ่
ได้ตัวเนาะ
ว่ามา
081
081
098
098
7499
7499 โทรติดต่อกับพ่อใหญ่น้อยได้เลยครับเด้อ ผู้ใดสนใจแม่นี่ แม่ใหญ่ครับ 60,000 บาท ต่อได้เล็กน้อย ค่าส่งค่ารถ <laughs> เอา สนใจก็สามารถโทรตามเบอร์นั้นแหละครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้เท่านี้ครับ ขอกราบขอบคุณครับ สบายดี